สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์พามาดูวิธีการทำตุงนะคะ ซึ่งจะใช้ในงานประเพณี บุญขึ้นถ้ำสรงน้ำพระที่ภูบิดนั่นเองค่ะ จากที่เห็นนะคะ ตุงนะคะจะมี ชนิดคือเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็หกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ย จะประกอบไปด้วย7ชั้นหรือ9ชั้นค่ะ เพราะว่าชาวบ้านนะคะเขาคิดว่าเลขคี่เนี่ยเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งงานมงคลนะคะเขาก็จะใช้เลขคี่กันก็คือ7ชั้นหรือ9ชั้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาไปดูวิธีการทำตุงนะคะ ว่าทำกันยังไงค่ะ เดี๋ยวเราตามไปทำกันเลยค่ะ
เพิ่นเอาไปลองแต่ละฟันอยู่อันนั้นนี่ปีกายเนี่ย
ค่ะซึ่งการทำตุงนี้นะคะก็คือทำเพื่อสักการะนะคะ บูชาเทวดาเจ้าปู่ของภูบ่อบิดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรา
กลุ่ม ตะปุ่มตะปั๊มบางแห่งเป็นถ้ำละวกวนจนลง ยังมีตำนาน
ตอนนี้ทำได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้มันเสร็จ9 อันได้สายหนึ่งพอดี
มันต้องเอาสีนี่ใส่อีกสิลูก เอาสีนี้ใส่
ท่านหลวงปู่ลุยเคยลุยบุกป่าเพื่อแสวงหาธรรมใหญ่ไพศาลเลยพบที่นี่ตามที่ต้องการใช้เป็นสถานนั่งภาวนาวันแรกเจอดีมีมือประหลาด วันแรกเจอดีมีมือประหลาดมาอาละวาดยืนเข้ามาหา ชวัด ชเวียนละเวียนวนไปมาหลวงปู่หลับตาก็ยังเห็นมือจึงรู้โดยญาณที่เคยเกื้อหนุน
ค่ะตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงที่สำนักสงฆ์แล้วนะคะ ก็เดินมาไกลพอสมควรค่ะ ก็เหนื่อยมากเลย แล้วข้างหลังนะคะ ก็กำลังพิธีกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพิธีต่อไปจะเป็นอะไรค่ะ
ต่อมาก็ยิ่งน่าคิด ที่ภูบักบิดมีแต่ปัญหาขณะหลวงปู่นั่ ภาวนามีสิ่งเข้ามาสร้างความรำคาญเหมือนโดนเชือกรัดมัดแน่นเอาไว้คล้ายงูตัวใหญ่รัดกินอาหารเป็นพญานาคมาจากบาดาลมันคงต้องการอยากจะลองดีท่านตั้งสติเอ่ยคำพุทโธ ท่านตั้งสติเอ่ยคำพุทโธ เจ้างูตัวโต จึงค่อยคลายนี้คำว่าพุทโธละจำไว้ให้ดีคำว่าพุทโธละจำไว้ให้ดียึดมั่นเป็นที่ พึ่งทุกเวลา